สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจังหวัดตรังแล้วนะครับ ที่แรกที่เรามาเที่ยวที่จังหวัดตรังก็คือวังเทพทาโรนะครับ เรามาถึงแล้วข้างหลังนี้เลย ซึ่งวังเทพทาโรนี้จะเป็นที่ที่มีประติมากรรมที่เกี่ยวกับรากไม้ต้นไม้เยอะมากเลยครับ อย่างป้ายข้างหลังนะครับ ป้ายที่บอกว่าเรามาถึงวังเทพทาโรแล้วนี่ก็จะเป็นประติมากรรมจากต้นไม้รากไม้ทั้งนั้นเลย สวยมากเลยครับ แล้วที่นี่ยังมีประติมากรรมอีกมากมาย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่าครับว่าที่นี่จะสวยแค่ไหน ยินดีต้อนรับสู่วังเทพทาโรครับ อ๋อในนี้จะเป็นแบบ ศูนย์นิทรรศการของวังนะครับ มีป้าย รูป ครับ ตอนนี้เราก็จะ เริ่มไปเดินชมวังเทพทาโรกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสตาร์ทเลยครับ จุดสตาร์ทจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ทางเข้าจะเป็นประติมากรรม รูปมังกรนะครับ ซึ่ง ทางคนที่ดูแลที่นี่เขาบอกว่าที่นี่จะเป็นรากไม้หมดเลยครับ ตรงเนี้ย ประติมากรรมนี้เป็นรากไม้หมดเลย เราเดินเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ อันนี้จะเห็นเด็กๆมากันเยอะนะครับ เด็กๆนี้จะมาแบบ ทัศนศึกษาเรียนรู้ฐานกันนะครับ ตอนนี้ ซึ่งที่นี่จะให้เด็กๆมา เรียนรู้กันนะครับ ซึ่งฐานที่เด็กๆมารู้กันก็ตอนนี้ครับ จะมีเจ็ดฐาน เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันดีกว่าว่าเจ็ดฐานนี้มีอะไรบ้าง นะครับ ตามนี้เลย เราเดินวนไปครับ ทางผู้ดูแลบอกว่าเดินเข้าไปวนเป็นวงกลมครับ ก็จะทะลุออกมาเดินชมได้หมดเลย เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับ บริเวณภายใน วังเทพทาโรจะเป็นป่านะครับ อันนี้เด็กๆเขามาเรียนรู้กัน เดินวนเข้ามาก็จะเป็นแบบธรรมชาตินะครับ เดินไปตามทางครับ เดินเลาะลัดเลาะป่าไป เดินลัดเลาะไปเลยครับ ตามแนวป่า ตามเส้นทาง ตามทางที่เราเดินไปนะครับ ก็จะมีคำสอนต่างๆ บทความต่างๆให้เราอ่าน ไปด้วยนะครับ ไปให้อาหารปลากันครับ สิบบาท โอ้ปลาเต็มไปหมดเลย อะ ศิลปะจากไม้นี่มีอยู่ทุกที่เลยนะครับที่วังเทพทาโร เห็นได้เต็มไปหมดเลย ที่พลาดไม่ได้ที่วังเทพทาโรนะครับก็คือต้องมาลอดท้องมังกรเก้าช่องมงคลนะครับนี่เลยครับตรงข้างหลังเรานี่เลย ซึ่งถ้าเกิดเราลอด ท้องมังกรเก้าช่องมงคลนี้แล้วนะครับชีวิตเราก็จะมีสิริมงคลครับ เดี๋ยวเราไปลอดท้องกันเลยดีกว่า ก่อนจะเข้าไปลอดท้องมังกรนะครับไหว้อธิษฐานสักหน่อยหนึ่งดีกว่าขอพร ป่ะขอพรเรียบร้อยแล้วไปลอดกัน เมื่อเราลอดครบแล้วเก้า เก้าช่องมงคลนะครับ ทั้งเก้าอย่างนี้ก็จะอยู่ในตัวเรา ขอให้ดีขึ้นนะครับสาธุ นี่ครับมาจุดสุดท้ายก็มาอธิษฐานขอพรได้เลยเมื่อลอดครบเก้าช่องมงคลแล้ว
ตอนนี้เราก็เที่ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราออกเดินทางไปเที่ยวที่อื่นกันต่อเลยนะ
ครับตอนนี้เราก็มาเที่ยวกันอีกที่ที่จังหวัดตรังนะครับจากเราไปเที่ยววังเทพทาโรมาแล้ว แล้วก็มาอยู่ที่ถ้ำเลเขากอบเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าในถ้ำเลเขากอบเป็นยังไงไป จุดคัดกรองก่อนเข้านะครับเข้าไปในถ้ำเลเขากอบเลยนะครับ เรามาซื้อตั๋วขึ้นเรือกันที่ตรงนี้นะครับจุดจำหน่ายตั๋วลำละสามร้อยบาท เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันดีกว่า ครับเราพายเรือที่ถ้ำเลเขากอบไปลอดถ้ำกัน
ช่วงนี้ถ้าฝนตกเปียกแน่ ต้องรีบให้ถึง
ต้องรีบก่อนฝนตกใช่ไหมครับ
ต้องเก็บปีกนิดนึงนะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในแล้ว ต้องเปียก
แต่เขาว่ามาก็ต้องมาลอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็ได้อยู่นะ
ครับ น้ำมันยังไม่ขึ้นใช่ไหมครับ
แต่ว่าถ้าว่าพรุ่งนี้ก็ยังไม่แน่นะ
อืม
ถ้าเกิดว่าตกหนักๆนะ
อ๋อแต่วันนี้ยังได้อยู่ใช่ไหมครับ
วันนี้ยังได้อยู่
พายเรือเข้าไปในถ้ำ ตอนนี้กำลังนั่งเรือไปนะครับ
เดี๋ยวต้องนอนไปจากจุดนี้นะ
เดี๋ยวเราลอดถ้ำกันแล้วครับ
เดี๋ยวเราต้องนอนเข้าไป นั่งอยู่ที่เดิมก็นอนหงายลงมาเลย
โอ้ย อืม
จุดนี้เราไม่สามารถติดไฟฟ้าไว้ได้นะ
อ๋อค่ะ
เพราะน้ำมันท่วมบ่อยครับผม
อ๋อเพราะถ้าน้ำมันขึ้นก็จะรอดไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
เข้าไม่ได้เลยผมน้ำจะปิดหมดเลย
อืม อันนี้แตะได้ไหมคะ
แตะได้ครับผมแตะได้ตรงนี้
อืม ลอดถ้ำ
พี่ก็จะพาน้องไปทางด้านขวามือก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเดินชมถ้ำที่ไปถ่ายภาพกันนะไปชมหินงอกหินย้อยกันก่อน จะมีชื่อว่าถ้ำขุนทันนะครับ น้องครับน้องก็สามารถถ่ายภาพกันได้ทุกจุดเลยนะครับจะมีข้อห้ามอยู่แค่อย่างเดียวห้ามไปจับพวกหินงอกหินย้อยที่มีหยดน้ำแค่นั้นเองนะ
ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
หินงอกก็มันหินที่ด้านล่างอย่างนี้ที่มีหยดน้ำด้านบนก็หินย้อยที่ย้อยลงมา
อ๋อห้ามจับเลยใช่ไหมครับ
ห้ามจับหินที่มีหยดน้ำแค่นั้นเองน้องหัวด้วยนะน้องหัว
ต้องระวังหัวกันด้วยนะครับ เราไปชมถ้ำจุดที่สองกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะล่องเรือเข้าไปไปชมถ้ำใหญ่ด้านในนะครับถ้ำใหญ่ของเราคือ
ต้องก้มต่ำดีๆนะครับต่ำมาก ระวังหัวด้วยตรงนี้ก็เป็นหินหินงอกหินย้อยหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมด้านบนก็เป็นพวกหินย้อยหมดเลย
อืม
หินพวกนี้ก็ที่ขอห้ามไปจับเพราะว่าหินพวกนี้เป็นหินที่มีชีวิตครับผม นำไปก่อนนะ
ครับ
น้องก็ต้องช่วยก้มต่ำๆนิดนึงนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหินพวกเป็นเป็นหินงอกหินย้อยนี่แหละ
อืม ครับ
มันมันกำลังก่อเกิดมันกำลังอ่อนอยู่ เพราะเหมือนที่
โชคดีพอดีถ้าเกิดฝนตกหนักพรุ่งนี้ก็เข้าไม่ได้ใช่ไหมครับ
เออ บางครั้งก็แค่เข้ามาเดินชมถ้ำอย่างเดียวแต่ว่าจุดอะไรที่เป็นอันซีนลอดท้องมังกรจุดนั้นจะไปไม่ได้จุดนั้นจะมีปัญหามากที่สุดเวลาช่วงหน้าฝน
อืม อ๋อ
นักท่องเที่ยวจะน้อยช่วงหน้าฝนเพราะว่าจะเป็นอุปสรรคที่ช่วงนี้ลอดท้องมังกร
ไปดูไม่ได้ใช่ไหม
อ่าเพราะว่าจุดไฮไลท์ของการมาเที่ยวที่นี่ก็คือการลอดท้องมังกรอย่างนี้
ครับ
ถ้ำเจ้าสาวนี่ก็เป็นถ้ำที่นักท่องเที่ยวจะมาถามในด้านชีวิตคู่อ่ะขอพรในเรื่องความรักอย่างนี้ไหมครับผมมา
อืม
เพราะว่าถ้ำเจ้าสาวนี่หลักๆแล้วเราจะมีสามช่องให้นักท่องเที่ยวเข้าไปนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่จะอธิบายน้องเข้าใจก่อนเดี๋ยวด้านซ้ายมือนี้ก็สำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนะครับก็จะลอดช่องนี้เข้าไปเพื่อไปขอพรในด้านชีวิตคู่และชีวิตครอบครัวของเขานะ
อืม ครับ
เหมือนช่องกลางนี้ก็สำหรับคนที่ยังโสดอย่างนี้แบบคนที่ยังไม่มีเนื้อคู่ไม่มีการแต่งงานอย่างนี้
ครับ
เหมือนคนที่ยังโสดอยู่นะยังไม่มีเนื้อคู่อย่างนี้ก็จะลอดช่องนี้เข้าไป
อ๋อวันนี้ยังโสดอยู่ ครับ
เหมือนคนที่อยากจะมีกลับออกไปอยากจะเชิญเนื้อคู่อย่างนี้เหมือนประสบในการ มีเนื้อคู่ชีวิตครอบครัวอย่างนี้จะเข้าไป
ครับ
ขอพรกันด้านในนะ
ครับ
มันอยู่ที่เราก็ไปอธิษฐานขอพรด้านในเหมือนช่องนี้ก็พิเศษนิดนึงช่วงนี้ก็สำหรับคนที่มีแล้วอยากมีปลื้มแบบนี้อ่า
อ๋อตรงนี้ อ่า งั้นผมก็ต้องรอดช่องนี้เลยผมอยากมีเพิ่ม
ช่วงนี้ เออช่วงนี้ก็ต้องต้องต้องเคลียร์เส้นทางด้านหลังให้ดีก่อนนะก่อนจะลอดเข้าไปนะ
<laughs> คือช่องกลางนี่คือโสดแล้วก็ถึงมีแฟนแล้วยังไม่ได้แต่งก็ช่องกลางเหมือน
อ่าใช่
เออ
กันเลย
ถือว่าเรายังโสดอยู่
ก็ก็ถือว่า โอ้
ช่องนี้มันเล็กที่สุดเลยนะครับ
ย
ระวังนิดนึงครับ แต่ติดตามของคนนั่นในนะครับผม
อันนี้ภายในถ้ำเจ้าสาวที่เราลอดเข้ามาแล้วนะครับ เราได้ลอดช่องโสดมาแต่ยังไม่ได้แต่งงานตรงกลาง ลอดมาแล้วก็อธิษฐานขอพรได้เลยนะครับ ตอนกลับออกช่องไหนก็ได้เลยใช่ไหมครับ
เพราะว่าไอ้จุดนี้มันจะอยู่ที่น้องเข้าไปอธิษฐานขอพรด้านในนะครับผม
งั้นทางสะดวกผมขอออกช่องที่แบบขอมีเพิ่ม
ลองหัวด้วยนะเวลาเลี้ยวกลับนะต้องลองหัวนิดนึงนะ
เอ้ยระวังโดน
เห็นไหม ช่วงนั้นจะมีอุปสรรคเยอะ
<laughs> ยังมีเพิ่มอุปสรรคเยอะ
ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะมาอธิษฐานขอพรนะนะครับด้านด้านขวามือนี้ก็จะมีชื่อว่าหินเจ้าที่
หินเจ้าที่
เพราะจุดนี้นักท่องเที่ยวจะมาขอพรในด้าน หน้าที่การงานอย่างนี้หน้าที่การงานและก็โชคลาภอย่างนี้ครับผมนะ
อ๋อแถวนี้หักหมดแล้วทำไมมันหักหมดเลยอะครับ
ก็เกิดจากการจับกันครับผม
อ๋อคนมา
จับครับผมอ่า
แรกๆคนมาเที่ยวแล้วก็มาจับกันแล้วหักใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าเมื่อก่อนนะเรื่องความรู้ของ เหมือนตั้มนี้ก็เปิดมาก็ยี่สิบกว่าปีแล้วเมื่อก่อนชาวบ้านเริ่มทำขึ้นมาก่อน
อ๋อยังไม่รู้ว่าไม่ควรจับใช่ไหมครับ
อ่าก็ อ่าจับดูเลยดีกว่า
หักเยอะหมดเลยนะครับเนาะแถวเนี้ย
ครับผม จุดนี้ก็จะมีจุดหนึ่งก็จะเรียกกันว่าหินตาหินยายนะเดี๋ยวพี่ส่องไฟให้น้องดูก่อนน้องลองหัวด้วยนะอ่าด้านบนเป็นหินที่ย้อยลงมานี่นี่ที่พี่ส่งไฟอยู่นะลักษณะก็จะเหมือนเต้านมอยู่
ครับหินตาหินยาย อ๋อนั่นไงเป็นนมเลยนมยาน
อ่าลักษณะอ่าเหมือนเต้านมอ่าก็เรียกว่าเป็นนมยายอ่าด้านล่างนี่ก็เป็นหินนอกนะครับเป็นหินนอกก็เปรียบเสมือนของตาอย่างนี้น้องครับจุดนี้ก็ไม่มีอะไรมากจุดนี้ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะมาขอพรด้วยเหมือนกันนะ
นมยายเนาะ อ๋อ อ๋อขอพอ
จุดนี้ก็เหมือนคนที่มีอาชีพค้าขายอย่างนี้นะก็จะมาขอพรจากหินตาหินยายจุดนี้เดินขึ้นไป เห็นไหมครับที่ผมส่งไว้อยู่ก็ลักษณะเหมือนเหมือนเหมือนลูกช้างอยู่นั่นก็เป็นช่วงช่วงช่วง
อ๋อ
หัวช้างก็นี้เป็น
เออเออเนาะเหมือน
อ๋อ
ช่วงหลัง
เท้าแล้วเหมือนงวง
จุดนี้นะน้องนะก็จะมาลอดเพื่อเพื่อขอพรในด้านสุขภาพร่างกายของเรานะครับขอว่าลอดตรงช้างแล้วก็ให้ได้อธิษฐานด้านสุขภาพของเราขอว่าลอดแล้วก็ให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงอย่างนี้เดี๋ยววิธีการลอดน้องวนไปทางด้านขวาสุดนี้นะ
ครับ
เราก็เข้ามาทางช่องนี้นะครับ จับได้อีกนั้นไม่เป็นไร
อ๋อ แล้วนี้เดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวเราจะไปลดทองมังกร
อ๋อรอดมังกรแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องก็นั่งบทบทที่สองไปก่อน
ครับ
เดี๋ยวใกล้จะลดทองมังกรเดี๋ยวพี่ก็จัดให้ใหม่
ตอนนี้ยังไม่ได้ทองมังกร
ไออันนี้เป็นแค่ตัวอย่างครับผมให้ดู
ตัวอย่างเสริมใช่ไหมครับ
โอ้ยแคบมาก
ตัวอย่างก่อน อ่า จะแคบเท่าลำเรือนะครับ แล้วก็ระยะทางก็ห้าร้อยกว่าเมตร
อืม
สำหรับด้านซ้ายมือนะคือทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้ฝนยังตกอยู่เลยนะครับโชคดีนะเราเข้ามาในถ้ำก่อนเห็นไหมด้านซ้ายมือฝนตกหนักเลยเป็นทางที่เราเข้ามา
เข้ามาก่อน อ๋อ เราเข้ามาทางนู้น
ถ้าวันไหนที่ว่าน้ำน้ำมันสูงเกินไปนะครับไม่สามารถลดตรงมังกรได้ผมก็จะพาน้องทั้งสองคนยศกลับทางด้านซ้ายมือนั่นแหละ
โอ้ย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  อ๋อ
เราไม่สามารถพานักท่องเที่ยวไปได้ครับผมไม่สามารถนอนนอนบนหัวเรือได้จะติดเกา
โอ้ แล้วก็นอนเลยใช่ไหมครับ
อ่าแล้วก็น้องน้องผู้ชายที่อยู่ด้านขวาก็เอาปลายเท้าไปชิดด้านขวาทั้งสองเท้าอ่าน้องครับการลดท้องมังกรนี้เราจะก้าวทางด้านหางนะครับ เดี๋ยวจะไปออกปากมังกรนะครับ เมื่อโกไหมถ้าเมื่อโกกระตุกไปด้านล่างอีกนิดนึง ระยะทางก็ห้าร้อยกว่าเมตรนะครับผมนะ
ครับ
จุดลดท้องมังกรจุดนี้จุดที่ต่ำๆก็ช่วงหางมังกรสามร้อยห้าสิบเมตรนะครับ หินมันจะต่ำมาอย่างไรนะครับ ก็น้องอยากก็ยกมือขึ้นเมื่อโกไหมถ้าเมื่อ
โอ้โห
มันก็เป็นการเที่ยวที่แตกต่างจากที่อื่นนะครับผมนะ เห็นชื่อนิดนึง เดี๋ยวมาแล้วได้ได้
ฟัง
รถตรงมังกรจุดนี้ถือว่าโชคดีด้วย นอนถ่ายภาพไปได้ตามสบายเดี๋ยวไม่ลุกนั่งเอามือมาวางหน้าท้องได้แล้วนะครับวางหน้าท้องได้แล้ว เดี๋ยวก็ด้านในจะมีอีกจุดหนึ่งนะครับก็เรียกว่าหัวใจมังกรเดี๋ยวพี่จะพาน้องทั้งสองคนไปได้จับหัวใจมังกรด้วยนะ พี่พี่ส่งไปนะน้อง
คะ
หัวใจมังกรครับเตะได้นะครับหัวใจมังกรอยู่ด้านขวามือนะครับ เรามาลอดท้องมังกรแล้วได้จับหัวใจมังกรด้วยนะครับ
อ๋อนี่คือหัวใจมังกร หัวใจมังกร
สื่อถึงความโชคดีนะครับสื่อถึงความโชคดี
ระวังเลย
บริเวณนี้ก็เป็นจุดที่น้ำลึกสุดของที่นี่ก็ก็เรียกว่าวังบาดาลนะครับอยู่วังพญานาคนะครับเดี๋ยวนี้น้ำก็สี่ถึงห้าเมตรนะครับด้านล่าง
อ๋อลึกสุดเลยใช่ไหม
อ่าเป็นลึกสุดของที่นี่ครับผมนะ ลึกสุดของที่นี่ก็ก็ก็จะเป็น เหมือนเหมือนเหมือนทะเลอย่างนี้บริเวณนี้เหมือนเหมือนเหมือนทะเลสาบใต้ภูเขาอย่างนี้ด้านหน้าเป็นปากมังกรเลยครับผมนะแสงสว่างที่เรารับเราอยู่นะครับสามารถลุกนั่งได้นะครับผมนะ สามารถลุกนั่งได้
โอ้ยถึงแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวขอจอดตรงนี้ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
ขนาด ขนาดนอนนอนเฉยๆนี่แบบยังเหนื่อยเลยครับ
น้องครับนะเดี๋ยวเราก็ น้องทั้งสองคนก็ต้องเดี๋ยวพี่ต้องส่งด้านหน้านะครับเดี๋ยวขึ้นทางฝั่งนู้นก็ได้แต่ว่าน้องทั้งสองคนต้องเช็คสิ่งของด้วยนะครับเผื่อมีอะไรตกหล่น
อืม ครับ
เผื่อดึงอ่าขึ้นขึ้นไปทางด้านหัวเรือได้เลยครับผม ทางด้านหัวเรือได้เลย
รายถึงแล้ว ตรงนี้ขึ้นเรือมาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเจอ พระครับ แล้วก็ไหว้พระขอพรก่อนจะกลับนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าไปในถ้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลอดท้องมังกรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราก็เดินทางไปเที่ยวกันต่อ ในจังหวัดตรังกันนะครับ ติดตามชมได้นะครับ ว่าเราจะไปเที่ยวไหนต่อ